นิทาน 3D อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผีหาผัว เวลา 5 โมงเย็นที่บ้านของชัย
ไอ้ต้นไอ้ชายช่วยอะไรน้าหน่อยได้ไหม
ช่วยอะไรครับน้าชื่น
น้าอยากให้เองสองคนช่วยไปนอนเฝ้าสวนผลไม้ให้หน่อยพอดีน้าต้องเข้าไปในเมือง2 วันถ้าไม่มีคนนอนเฝ้าน้ากลัวว่าจะมีคนไปขโมยของนะรบกวนเองสองคนด้วยนะ
ได้ครับน้าชื่น เดี๋ยวผมกับไปต้นไปนอนเฝ้าให้
ขอบใจมากเองสองคนไปนอนที่กระท่อมในสวนนะน้ำไฟก็มีใช้อยู่ไม่ลำบากมากหรอก
ครับนะ
ฝากด้วยนะน้าไปก่อน
โอเคครับ ข้าไปเอารถก่อนนะ เองเตรียมของรอข้าเลย โอเคเพื่อน รีบมาล่ะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อน แป๊บเดียวไม่เกิน20 นาที จัดไป เมื่อเตรียมของสำหรับนอนค้างคืนแล้ว ทั้งสองก็เดินทางไปที่ไร่ของน้าชื่น ถนนโล่งดีจัง ไม่มีรถสวนมาเลยวะ ธรรมดาแหละ ก็มันใกล้จะค่ำแล้ว อ้าว ไอ้ต้น เอ็งเบรกทำไมวะ นั่นไง ข้าเห็นตาแกยืนอยู่ ไหนวะ อ๋อ แล้วเกี่ยวอะไรกับเราวะ ไม่เกี่ยวหรอก เอ็งไม่แปลกใจหรือว่าทำไมแกมายืนอยู่คนเดียว นี่มันก็จะมืดแล้ว ไปถามแกดูไหม ไปถามแล้วจะได้อะไรวะ ข้าไม่เข้าใจ ก็เผื่อจะช่วยอะไรแกได้ไง อ๋อโอเค งั้นเองก็ไปถามแกเลย โอเค ระวังเจอผีนะเพื่อน เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นสิวะ ข้าล้อเล่นนะ ไปเถอะ แล้วต้นก็เดินไปหาตาแก่คนนั้น ตายืนรอใครอยู่ครับ
ก็รอรถผ่านมานี่แหละข้าจะไปบ้านให้ข้าติดรถไปด้วยได้ไหม
แล้วบ้านตาไปทางไหนล่ะครับ
ไปทางนี้แหละเดี๋ยวข้าจะบอกทางเอง
ครับตา ตามมาเลยครับ
เออขอบใจนะ
ตาแกจะไปบ้าน เดี๋ยวไปส่งแกก่อนนะเพื่อน บ้านแกไปทางเดียวกันกับเรา โอเคเพื่อน นั่งหน้าเลยนะครับตา เดี๋ยวผมนั่งหลังเอง
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรครับตา ถ้าใกล้จะถึงตาก็บอกนะครับ
ได้
ขับมาได้ไม่นาน ตาแก่ก็บอกให้จอดรถ
จอดจอดให้ข้าลงตรงนี้แหละพ่อหนุ่ม
ถึงแล้วหรือครับตา
ใช่แล้วล่ะเดินไปอีกไม่ไกลหรอกขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรครับตา พอตาแก่คนนั้นเดินจากไป ก็มีลมพัดมาอย่างแรง เฮ้ยไอ้ต้น ลมอะไรวะ อยู่ๆก็พัดมาแบบนี้ ฝนจะตกหรือเปล่าเพื่อน เออว่ะ งั้นรีบไปเลย เดี๋ยวเปียก รถยิ่งไม่มีหลังคาอยู่ด้วย โอเคโอเค ไม่นานนักก็มาถึงกระท่อมในสวนผลไม้ เงียบสนิทเลยว่ะ วังเวงน่าดูน่าชื่นแกอยู่ที่นี่คนเดียวได้ไงวะ น่ากลัวจะตาย ก็สวนแก แกก็ต้องอยู่ได้สิ ถ้าไม่นอนเฝ้า ของก็หายหมด อย่างว่าแหละนะ โอเคเพื่อน ไปเปิดไฟดูที่นอนก่อน ไปไป เวลาประมาณ2 ทุ่ม หลังจากที่ทั้งสองกินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นอยู่หน้ากระท่อม ไอ้ชัย ทำไมเองไม่ชวนนาลีมาด้วยวะ จะเอาเวลาไหนไปชวนล่ะ ข้าก็อยู่กับเองตลอด ถึงไปชวน น้องก็มาไม่ได้หรอก ทำไมถึงมาไม่ได้ล่ะ ยายแกคงไม่ให้นาลีมาหรอก เออใช่ว่ะ งั้นเองต้องรีบหาเงินไปแต่งนะเพื่อน เองจะได้อยู่กับน้องนาลีไง พูดมันก็ง่ายนะเพื่อน งานทำก็ไม่ค่อยมี รับจ้างรายวัน ก็พอได้ซื้อกินไปวันๆ แทบจะไม่เหลือให้เก็บสักบาทเลย ไม่เป็นไรเพื่อน ค่อยๆเก็บไป ข้าเอาใจช่วยนะ ขอบใจเพื่อน ขณะที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้น ลมก็พัดมาอีก ลมอะไรพัดมาแบบนี้วะ ก็นั่นสิ แปลกนะ ลมฝนก็ไม่ใช่ และทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมา เฮ้ยไอ้ต้น เสียงใครหัวเราะวะ เองได้ยินหรือเปล่า ได้ยินสิ หรือว่าจะเป็นขโมยวะ ขโมยจะมีเวลามาหัวเราะได้หรือวะ ข้าว่าไม่ใช่แน่ เสียงเงียบไปแล้วนะ ลมพัดเสียงหัวเราะมามั้งเพื่อน เออว่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ข้าพูดปลอบใจตัวเองโว้ย ข้าก็ด้วย เดี๋ยวก่อนไอ้ต้น นั่นใครเดินมาวะ เฮ้ย จริงด้วยว่ะ เป็นผู้หญิงด้วยนะ เข้ามาทำไมวะ
พี่จ๋าพี่มาจากไหนกัน น้องไม่เคยเห็นหน้าเลย
พี่สองคนมานอนเฝ้าสวนให้นะครับ แล้วน้องล่ะ มาทำอะไร
น้องเหงาก็เลยมาเดินเล่นค่ะ
มาเดินเล่นตอนกลางคืนแบบนี้ มันอันตรายนะน้อง กลับไปนอนเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ น้องออกมาเดินเล่นทุกคืนอยู่แล้ว
แล้วน้องไม่กลัวเหรอครับ
กลัวอะไรคะ
ก็กลัวผีไงน้อง
ไม่กลัวหรอกค่ะ น้องชินแล้ว
แล้วบ้านน้องอยู่ไหนล่ะ
บ้านน้องอยู่ใกล้ๆนี้แหละ พี่อยากจะไปเล่นบ้านน้องหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ พี่ต้องเฝ้าสวนให้นะ
น่าเสียดายจัง
พี่จะไปกับน้องนะครับ เฮ้ยไอ้ต้น เอ็งจะไปทำไมวะ กูอยากไป อ้าว ไอ้นี่
ตามน้องมาเลยพี่
รอพี่ด้วย ไอ้ต้น เอ็งอย่าไป กลับมาเพื่อน ผีตนนี้เห็นหนุ่มหล่อไม่ได้เลยนะ จะเอาไปทำผัวหมด
หยุดเดี๋ยวนี้นะนางผีร้ายยังทำบาปไม่พออีกหรือ
มึงไม่ต้องมายุ่งเรื่องของกูไอ้แก่
มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว มึงรู้หรือเปล่าว่ากูเป็นใคร
มึงก็เป็นไอ้แก่ไงล่ะ
ถึงกูจะแก่แต่กูก็สู้นะเว้ยถ้ามึงแน่ก็เข้ามาสิวะ
ข้าเป็นอะไรไปวะ เมื่อกี้เองจะตามผีไปน่ะสิ อ้าวตาที่มากับเรานี่ ใช่ใช่ดีนะที่แกมาช่วยทันแต่แกก็ไม่ใช่คนนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแกเป็นผี ก็ใช่น่ะสิเมื่อกี้ข้าเห็นแกลอยมาเลย
มึงอย่ามาขัดขวางกู กูชอบผู้ชายสองคนนี้ กูจะเอามันไปเป็นผัว
เห็นทีจะไม่ได้แล้วละเป็นผีก็ต้องอยู่ส่วนผีสิ
มึงกล้ามาขวางทางกู มึงได้ตายรอบสองแน่ไอ้แก่
เข้ามาเลย
โอ้ยอย่าทำข้าเลยข้ายอมแล้ว
จำไว้ให้ดีอย่าไปยุ่งกับคนอีกเป็นผีก็อยู่ส่วนผีเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ไปซะ
แล้วผีสาวตนนั้นก็หายเข้าไปในป่า
มันไปแล้วล่ะ
ขอบคุณมากนะครับตา
ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้วที่จะคอยดูแลในเขตพื้นที่แห่งนี้
ตาเป็นผีหรือคนครับ
ข้าเป็นเจ้าที่ไงล่ะเพิ่งจะย้ายมาประจำอยู่ที่นี่ตอนนั่งรถมากับเอ็งสองคนนั่นแหละ
อ๋อครับผม
ข้าไปละ
ขอบคุณนะครับตาเจ้าที่ คืนแรกก็เจอดีเลยว่ะ ดีนะที่ตาเจ้าที่มาช่วยได้ทัน ก็นั่นสิ เกือบได้เป็นผัวผีแล้วค่ะ ไปนอนดีกว่าเพื่อน โอเค จะหลับลงหรือเปล่าล่ะ ไม่รู้สิ ไม่หลับก็ต้องนอน แล้วต้นกับชัยก็เข้านอนโดยที่ไม่มีอะไรมารบกวนอีก ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ